โอ้ยเสือเปื้อนมันนะ
ลืมเสือไปทางนู้นลืมสวยลืมออกเลย
โอ้ที่จะ
นี่เจ้ากำลังไปย่างไก่เลยย้ายอีกตรงนี้
เออคนเรียงก็หงายขึ้นนะหงายหงายขึ้นอันนี้หงายขึ้น
ฟังรู
ไอเตี้ยไม่สอนนะเนี่ยลูกน้องเนี่ย
เอารูหงายขึ้น
มันมีถุงมืออ๋อถุงมือบ้านปู่ที่เราซื้อนั่น
ไหน
มือเราติดถุง
มันไม่ได้ดำมันขาว
ไอแอนปู่นี่แหละเอาให้มันถึง มันก็จะไม่เยอะหรอกเพราะว่าที่เหลือเราก็จะแบบไปที่ร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยว
หนู หนูดูด้วยนะลูก รู้สึกว่ามันกระเบี้ยวเหลือเกิน
ไม่ดูตังนู้นเลยเนาะ
อ้าวเหรอ
อันนี้ต้องย้ายออก
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะมาเรียงอีกทีนึง
อันพ่อระบานี่พ่อระบา
คือวางไว้ให้มันพอซะก่อนนั่นแหละ
อืม
อืม ก็จะมีแค่ข้างนี้กับข้างนั้น
เดี๋ยวเราต้องย้ายนี้ออกอีก
ที่เหลือลงร้านก๋วยเตี๋ยว
ย้ายอิฐริมประสานออก
อืม
ลุงเก็บออกเราก็เก็บเข้านี่แหละ
อืม
เก็บอยู่นี่แหละไม่ไปไหนเราดินประสานเนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะมาเก็บออก
อืม
น้ำน้ำดูก้อนแต่ละอันมันก็ไม่เยอะหรอก
มัน
อืมทำไม่ถึงแค่ตรงนั้นก็พอรอบนี้แล้วก็
ถอยถอยถอย
ก็มา
เฮ้ยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ถอยมากล้องถอยมา
แล้วก็มาล็อกนี้เนี่ย แล้วก็มาล็อกนี้
ล็อกที่สี่
ถอยถอยเอออ่าโอเคสวยมาก
ล็อกนี้แค่แค่ต้นไม้นี่ก็พอเขายังไม่เอาออก
อืม โอเค โอเค
มันก็จะไม่หลายก้อนหรอกแค่นี้
เรากล่องไว้นี่ตรงนั้น
อืม
ถอยมา
ที่เหลือก็ลงข้างกาแฟและก๋วยเตี๋ยวนะที่ตาบอกกันแหละทำเป็นแปลงอ่ะเออแล้วเบอร์นี้
ไม่คนนี้ย้ายอีกสามก่อนถึงได้
อันนี้ย้ายนี่ออกก่อนเลย
อืม
เอาอีกประสานออกก่อน
อ่ะไม่งั้นก็จะเรียงไม่ได้
ไม่ค่ะเออไม่เปียกไม่มาก จะได้เปลี่ยนไปเออก็จะพอแล้วมั้ง
อืม
เอออีกสองก้อนใส่เข้าไปตรงนั้นแล้วก็แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
เอาแล้วเรียงหมองนี้เหรอ
มันเล่นขางนี่ก็ต้นไม้นี่ล่ะพอล็อกเนี่ยอันนี้อาจจะเล็กๆหน่อยแต่ก้อนเดียวก็ได้หรือสองก้อนพอเอา
ยังก่อน
ยังโอ้โห เสียง
ฉันบอกว่าให้ซื้อถุงมือมันซะแล้วพอ
ต้องแสดงว่ามันต้องเอาเพราะว่ามันต้องอยู่แถว
ล็อก
พอละมั้งพอละลาไม่ได้มาใส่บองนี่
เออ
เอาใส่นี่อีกก็ได้ไหม
เนี่ย
ฮะ
ใส่นี่อีกล็อกนึงได้ไหม
ฟังตอนนี้ลูก
ล็อกไหน
นี่ไงล็อกข้างหน้านี่
นี่น่ะ
เอามาขี้หินออก
อ่า
เอาเอาพวกเรากล้องออก
บ่
เอาสี่ล็อกพอดีเลย
ไหนอะ
นี่ตรงนี้
อะไรนี่ก็พอดี
อะถอย
ไหน
ย้ายอีกแล้ว
ย้ายอีกแล้ว
ย้ายย้ายย้าย
อะย้ายค่ะย้าย
ย้ายเสียงมานี่
จะได้สี่ล็อกพอดีเลย
อืม
ก็ย้ายเสียงมานี่หรอวะ
อืม
อืม
คุณเอาไปตั้งตรงย่าดีกว่านะ
ช่องว่างอะเห็นไหมเสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายหินก่อน
เอาหินย้ายย้ายมาตรงเสา
เสา ระหว่างนี้
อืม โอเคมันกิ้งมากเดี๋ยวมันโดนไม่เปรี้ยวเดี๋ยวมันร้อง
โอเคไม่บ้างไม่เป็นไร
มันจะเป็นสี่ล็อกพอดี
อืม ไปยกไปใกล้ๆ
มันเยอะไหมเนี่ยนะแค่ข้างๆข้างๆยังไม่ต้องเอาก็ได้
อะไร
เอาแค่ตรงข้างหน้านี้ก็พอแล้ว แค่ตรงนี้ก็พอ
อยู่แค่ตรงนี้
เอาไปทางนี้เนี่ย เออวางไว้นั่นแหละเออไอ้ฟางมันไปเอาถุงมือมาจากไหนวะเนี่ยสลัดกับคนแก่แล้วเนี่ย
แม่
เอาถุงมือแม่ อ๋อแม่ถือมาสละให้ลูก
เกินแล้วเกิน
อ๋อแม่มีมา
ไม่แม่สละให้ลูก
อ่าพอแล้วทางนั้นอ่ะพอแล้ว
แม่สละให้ลูก แต่ลูกบอกว่าแม่ใส่เถอะ
เสือขยับฝั่งนู้นมาก็ได้ เออเออไอ้เปรี้ยวขยับมาถูกต้องแล้วอันนั่นแหละให้มันติดเสาจะได้หนึ่งก้อน พอดี
เขาเขาเห็นตรงมือเขาไม่กล้าใส่
ต้องขยับตัวนั้นไปอีก
พอดีหมดเลย
เออให้มันได้พอดีเอาอิฐบล็อกเอาก็ได้ เรียบร้อยที่เหลือลงมาข้างร้านก๋วยเตี๋ยว เราจะไปทำแปลงข้างร้านก๋วยเตี๋ยวให้มันสวยงาม
อ้าว เกิน ตรงนี้ไม่ได้ตั้งหรอป่ะ
ไม่เป็นไรไว้ก่อนก็ได้
เกิน คนขึ้นรถคืนดาดา
ใส่ก้อนใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อน ใส่ก้อนหนึ่งใส่ก้อนหนึ่ง
ดาดาคนขึ้นรถคืน
เอลงตัว
เอาเอาไปไปโอ้ยเนาะ
ต้องยังไงต้องเข้าให้ได้นะ
เออเออต้องเข้าให้ได้
มันมันล็อกไงไม่งั้นมันก็ไม่สวยงาม
อ่าแต่ถ้าจะมาแปลงทีหลังไปไปร้านก๋วยเตี๋ยวเขาได้
อ่า
เรียบร้อยแล้วหนึ่งสองสามสี่แปลง
เข้าร้านก๋วยเตี๋ยว
ได้แล้วสี่แปลง
หมอนหมอน
แปลงหนึ่งสอง
เฮ้ยลองมาพอ
สามสี่
มือดูอีกบนจอของไอ้อยู่นี่
ไหน
ประมาณนี้
พอทำรับขึ้นบ้านแล้ว
อะเดี๋ยวเราจะไปตรงข้างร้านก๋วยเตี๋ยวเรา
คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ
ข้ามคลองเลยบ่เฮ้ย
โอ้
ย่าง
สวยงามเลยหมดเวลาแล้วบอก
ข้ามได้
เออ
บ่ได้หรอก
โอ้ย
เมมเต็มเราไม่ได้ลบเมมมันเต็มพอดีเลย
จอดข้างร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคนขามกระแพงเนาะยังพอไกลเอารถเข้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะแล้วก็เที่ยงมื้อเช้านี่นะคนขามกระแพงน่ะมันจะไกลให้บ่โค้ง
เอสเพอเอสอันเอสอันนั้นบ่เอสทั้งผีบ่
ไปใกล้
อะไปเอาของก่อนแล้วเสือพวกเรา
พี่เสือกับพี่แอนมาเอาของก่อนแป๊บนึง
เอาคลิปช็อตก่อน
อืม
ถ่ายช็อตล้านวิวก่อน
อืม
ผู้ใหญ่ใจะดีชื่ออะไร
ๆร้านดูตลอด
เฮ้ย
นี่ทุกคนได้เรียบร้อยสี่ล็อก
เดี๋ยวรับของก่อนรับของก่อน
สี่ล็อกอืมที่จะต้องมาทำตรงกลางก็จะบอกก็คือเป็นได้ปลูกเป็นกระถางนี่นะคะก็จะเป็นสี่ล็อกอ่าสี่ล็อกตรงนี้ประตูนะทุกคน
เรา คลิปนี้ลงว่า
ดูว่า
ใส่
นึกว่าตัวเองเป็นคนตลก
ป้าจะทำออกมาเป็น ลักษณะแบบไหน
เตรียมกล้องไว้แล้วนะ
เราต้องเตรียมดินไว้ก่อน
เอามาแล้วเสือพาไป
เดี๋ยวนะเปิดกล้องใหม่ก่อนเมื่อกี้ปิดไปแล้ว
ใช่ ครีมหนึ่งกระปุก โอ้โห
หนึ่งสองสาม
ครีมอะไรกันแดดหรือว่า
นี่เป็นครีมนะคะที่ที่จะกินนะคะ
จากช่องกาแฟดำนะครับ
อืม
ขอบพระคุณนะฮะ TP Skin นะฮะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะสองชิ้นหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์จะเป็นครีมหรือเซรั่มก็ได้นะฮะ
ใกล้ละใกล้หมดคุณพระแล้ว
อันนี้พี่แอม
โอ้
โอ้โห
แลกกัน
ถ้ามันไม่ขาวพี่แอน
แลกกัน แลกกันสองอัน
ถ้ามันไม่ขาวก็ให้มันรู้ไป
เซรั่มเหรอเอาเจลล้างหน้าอ๋อนึกว่าเซรั่ม
เจล้างหน้า ขอบคุณพี่กาแฟดำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่แอนเจล้างหน้าห้าจากคุณนิพาจาก FC กาแฟดำขอบคุณมากค่ะ เสือ อะ
แบ่งกันใช้
อันนี้ล้างหน้าใช่ไหม
ใช้ได้นะ มันใช้ได้นานมากนะ
อยากได้กล้องนะ
นะวัยรุ่นนะ
จะตกนะกล้องนะ
ไปแล้วนะ
วัยรุ่นใจร้อนนะ
หนีบหนีบดีหรือยังกล้องอะ
มั่นใจนะ มั่นใจนะ
อ้าว
เฮ้ย
ไปแล้วนะคะ
ทางนี้ลูกไปทางนี้ เราจะไปไว้ข้าง
ไปที่ครัวต่อนะคะจี
เซรั่มอันนี้ไม่ใช่เซรั่มอันนี้เจลล้างหน้า
เราก็จะเอาอิฐไปข้างหลังนะคะจีเนาะ
อ่ะเจลล้างหน้าก็เป็นตัวอย่างให้แถมไง เออ เป็นตัวอย่างให้แบบว่าให้เราล้างหน้า
อ๋อคนเราไปข้าวตะกี้กับเขาก็
อืม อืมเอาไปไว้ที่ร้านก่อนลูก เดี๋ยวแม่จะเดินลัดไปเอานี่เขามีสะพาน
จุ๊บ
รถเขาไปทางโน้นเราไม่ได้ข้ามคลองเราต้องไปฝั่งโน้นเลย
อืม
เพราะว่ารถมันไม่มาทาง
เราตั้งกล้อง
วาง บล็อกให้มันเป็นแปลงยังไงให้สวยงาม
อะไรไม่รู้
เพื่อที่จะปลูกต่างๆนานาปลูกผักก็ได้อะไรที่ปลูกผักก็ได้ให้ความสวยงาม
ต่อไปนี้เราก็จะเดินตรงไหนก็ฮะสวย จะเดินมาตรงไหนก็ฮะ
สวย
สวย จะไปเดินตรงไหนก็โอ้ยมีแต่ของกิน
อ๋อเขาจะเข้าล็อกนี้แล้วก็ส่งมานี่
อืม
งั้นเราต้องไปเอามุมนี้อะ
อืมไปอะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะจี
อุ้ยทางนี้สวยทางนี้สวยมุม
อย่าลืม
สร้าง
นี้สวย
กดไลค์กดแชร์
ก๋วยเตี๋ยวเปิดประตูออกแค่นั้นเลย
กด กระดิ่งให้ด้วยนะค
ต้องขามนี่ว่า
รถข้ามเลย
ะ สวัสดีค่ะ
ข้ามเลย เออมุมนี้สวยป่ะ
ประตูยัง ไม่ได้เปิดไม่ไม่ได้ไปเลย
เออ สวัสดี